ว้าว สะพานนี้ที่ไหนเนี่ย เห็นทะเลด้วย วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆลงใต้ไปจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปอำเภอปากพนัง ไปดูโครงการก่อสร้างสะพานกันนะครับของกรมทางหลวง ซึ่งการเดินทางครั้งนี้เราเดินทางด้วย Google Earth นะครับ งบน้อย นี่ครับสะพานที่ว่านะครับ เป็นสะพานข้ามคลองขุดนะครับ ที่ระบายน้ำจากคลองปากพนังลงสู่อ่าวไทย ซึ่งสะพานแห่งนี้นะครับก็เก่าแล้วนะครับ มันไม่คงทนแข็งแรงแล้ว เขาจึงสร้างสะพานตัวใหม่นะครับ ที่ดีและแจ่มกว่าเดิม นี่แหละครับ สะพานตัวใหม่แล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการแล้วนะครับผม ซึ่งสะพานนี้นะครับอยู่บนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่งสาม ถนนสายนครศรีธรรมราชหัวไทร ซึ่งเป็นเส้นทางเลียบชายฝั่งทะเลอ่าวไทยด้วยนะครับผม และเส้นทางสายนี้นะครับยังเชื่อมต่อไปจนถึงจังหวัดสงขลา ไปจนถึงทะเลสาบสงขลาเลยละครับผม